สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับ เราก็อยู่ในเกมโทรศัพท์ที่มีชื่อว่า nba Infinite นะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ rank Superstar หนึ่งนะครับ เหลืออีกหนึ่งดาวนะครับ ผมจะขึ้น Legend นะครับทุกคนฮะ โอเค วันนี้เราจะมาลง rank ดาวสุดท้ายกันนะครับ ว่า rank Legend เนี่ยมันขึ้นยากไหมทุกคน โอเค ก่อนเริ่มคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนนั้นกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้า ไลค์ได้ไหมครับทุกคนฮะ ถ้าได้เดี๋ยวเราไปลง rank ดาวสุดท้ายก่อนจะขึ้น Legend กันเลยครับทุกคน ลุย โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เหลืออีกหนึ่งดาวนะครับ ผมจะขึ้น Legend ผมก็ชนะติดต่อกันมาแล้วสามตาเนาะแต่ผมเพิ่งมาอัดคลิปตอนที่จะ อ่าขึ้นดาวสุดท้ายนี่แหละทุกคนครับ ผมอยากอัดไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าขึ้น Legend เนี่ยมันยากหรือเปล่านะ ถ้าผมขึ้น Legend ได้เนี่ย ผมก็อุ่นใจนะครับ เพราะว่า อ่าเราต้องไป Hall of Fame ใช่ไหม เราต้องผ่าน Legend ก่อนครับทุกคนฮะ โอเค เดี๋ยวเราหาห้องกันสักครู่หนึ่งครับทุกคนครับ โอเค แล้วเราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยครับ มา เรามาถึงหน้าเลือกตัวละครนะตอนนี้ ผมได้เลือกเป็นคนรองสุดท้ายใช่ปะ ผมน่าจะเล่น อืมตำแหน่ง rebound ได้ครับ ก็คงจะเป็นปาสคาลแล้วฮะ ปาสคาลเสียคำครับหรือว่าเสียคำฮะ ฝั่งเราจะมีแบมฮะ เททัมผมเป็นเสียคำ ฝั่งเขาจะมีเควินดูรัน ชาวแล้วก็รีโอนาร์ดครับ น่ากลัวนะ ผมรู้สึกว่าผมกลัวเควินดูรันร่างทองนะฮะ คือแบบว่าค่อนข้างจะไวจัดฮะ มา เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะ rebound ได้เป็นทีมแรกครับ โอเค แล้วฝั่งเขา rebound ได้เป็นทีมแรกครับ โยกเก่งจัดครับ เควินดูรันฮะ ขาก็ยาวๆดูสิ การชูตอ่ะ อุ๊ย เกือบลงฮะ โอเค แล้วเททัมส่งมาให้ผมฮะแม่ไปยากครับ เอาแล้วชูดฟ้า โอเค ผม rebound ได้นี่ไง เอาแดงเฉย โอ้โห กลับไป rebound ไม่ทันหรอกเพื่อน ชูดอย่างนั้นทำไมอ่ะ แล้วเขียวลงชัวร์ฮะ โอเค เดี๋ยวเพลงนี้ระบุบ้างครับ เททัม โอเค สวยเพื่อน เรียบร้อยสามแต้ม เอ้าสองแต้มเหรอ เอ้า โอ้นึกว่าสามแต้มฮะ โอเคเราตั้งรับบ้างครับ แล้วแดงครับต้อง rebound แล้วครับ
Adebayo grabs the rebound.
อเดบโยก็ rebound ได้ฮะ เราส่งให้เททัมครับเททัม step back shoot สามแต้มเรียบร้อย
Over the game.
รอบนี้ได้สามแต้มนะฮะ นึกว่ากรรมการจะตาถั่วเหมือนรอบที่แล้วนะฮะเอ้า shoot ได้เหรอ ไม่ลงครับโอเคผม rebound ได้ครับ
He steps back to create space.
แล้วเพื่อนไม่ชูตครับโอ้ไกลไปปะ ขอโทษทีแต่เรายังได้ลูกอยู่นะเออได้อยู่ <laughs> มันคือแผนทุกคนมันคือแผน ไม่ลงผม rebound ได้ครับ
Siakam grabs the rebound.
นี่ไงเสียคำรอบนี้ rebound ดีจัดครับ แล้วเพื่อนชูเขียวๆไม่ลงครับเอาแล้ว rebound ไม่ได้ด้วยดีเรียบร้อยปะสามปะ อู้เรียบร้อยครับ
Somebody hit the snooze
เขาตีเสมอได้แล้วครับทุกคนครับเป็นห้าเท่านะ แล้วเพื่อนชูดเลยครับแดงแป๊ดเลยฮะโอ้
Forced shot.
แล้ว rebound ไม่ได้ด้วยโดนสามปะโดนทำโทษปะ ลงปะไม่ลงครับโอเคถ้าผม rebound ได้ โอเคเพื่อนขอ alley-oop ได้ปะ จังหวะนี้แหละ ขึ้น dunk โชว์ไปดี ติดเฉยทำยากจาก alley-oop ฮะ เป็นไง เท่ปะแน่ replay act หล่อสักหน่อยครับ ว้าว ทำยากจัดครับแต่ว่าทำติดเฉย
Steps back to create
nice shot ฮะ
Nice.
โอเคแล้วเควินดูรันหาช่องครับโดนสามปะเนี่ยเรียบร้อยฮะ
With no
โอ้ ไม่ยอมปิดตัวประกบว่ะเพื่อน ผมจะส่งให้ที่ท่าไหมนะทุกคนครับ ลงไปสามเรียบร้อยฮะ
Tatum can take over the game
ยิงหลังสกรีนครับ
Clutch
ก็มีโอกาสลงสูงนะ โอเคครับเราต้องรับบ้างแล้วเขาชุดแดงแป๊ดเลยฮะ
Good shot.
โอเค ผม rebound ได้รอบที่ห้านะครับทุกคนครับ เพื่อนชูดเลยฮะโอ้ลงอยู่โอเคนึกว่าจะไม่ลงครับ เรานำแค่สี่แต้มนะครับยังไว้ใจไม่ได้นะฮะเห็นไหมครับเรียบร้อยเลยผมว่าแล้วไงมันต้องลงครับคือโชคมันจะไม่เข้าข้างผมนะทุกคน <laughs> โอเคส่งให้เททัมคืนไง ลอง alley-oop ดิ
He steps back to create
ได้ไหมวะไม่ได้เพื่อนไม่ส่งให้ครับเอ้า
Shot for the score.
สามแต้มปะสวยเฉย ติดใจ alley-oop ให้ทุกคนฮะอยากทำอีกอะเพื่อนไม่ส่งให้อะ เรียบร้อยโดนสามเหมือนกันครับ โอเคเดี๋ยวเราบุกบ้านครับ
He fakes the shot and passes.
เพื่อนส่งให้เราสิอยาก alley-oop อะลองสิ โอ้ยโอ้ยทำไม่ติดอะทุกคนมันมันเร็วอะโอ้ยเย้ย เขิน มันทำยากนะพาสคาวอะเอ้ยแล้วเพื่อนชุดแดงครับ
Forced shot.
ชิบหายแล้วเพื่อน
The rebound.
แล้วเขาต้องการสองแต้มเพื่อที่เสมอครับ ต้องการสามเพื่อแซงนะ ก็จะหาช่องไปอยู่ครับ ดูรัน ถ้าไม่ ตายโอ้โหเรียบร้อย
Nice pick and roll. Took the contact,
เขาความชัวร์ฮะ
still made the basket.
มาเสมอครับ จะต่อเวลาหรือเปล่า
Perfect step back move.
เอาแล้วเอาผมไม่ตั้งตัวทุกคน
Passes.
ยังได้เฉยชนะ เฉยเป็น
Siakam hits the shot for two points.
พระเอกด้วยแหละ
The offense is moving up the court.
โอ้เมื่อกี้ยังไม่ทันตั้งตัวเลย เพื่อนส่งอะไรมาให้ละ
The final whistle has been blown.
โอเคครับทุกคนครับ
The game's over.
แล้วเราก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมขึ้น Legend เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับอู้เป็นยังไงเป็นไงอุ้ยอลังการมากครับซีซั่นสามฮะการขึ้น rank ฮะดูสิโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย